สวัสดีค่ะพบป,ปุ้ย UK p r o f e s s i o n e l นะคะวันนี้นะคะปุ้ยก็อพอดีปุ้ยทำนะคะแพ็กแคนโดนนะคะพอดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวปุ้ยให้ดูก่อนนะก็มาทักทายกันที่ไทยแล้วก็ยูเคนะคะอันนี้คือปุ้ยแพ็คแคนโดอนอยู่นะคะใครสนใจก็ทักหลังบ้านเลยเลยนะปุ้ยราคายอยู่ที่พาวนึงนะคะซึ่งได้ประมาณอ่า สิบสองชิ้นนะสองชิ้นนะคะก็เลยเข้ามาทักทายก่อนเปิดคอนะคะก็มาสวัสดีนะคะก็มาทักทายด้วย นะคะก็จะเลี้ยงเลียง,เล,ยงเลี้ยงออกมามันก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวพู้ยให้ดูเก็บพุ้ยพุ้ยเก็บไหลเนาะนี่นะคะก็จะได้ประมาณเนี้ยมือสั่นนะคะเห็นไหมเออราคาก็สวยนะนะคะก็ทําแบบสวยงามมาออกมานะคะหนึ่งพาวนะใครสนใจแทะกลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ Decide. Maybe these guys will forget where I right am. No, it has got. I didn't think I was coming back. Here you are. You know what we're got jokes. That's one of the ones that I was talking about. I came to pay you currency. Yeah. ก็แค่ตัดให้สวยงามก่อนจะติดจก่อจะติดเตบใไตลงไปนะคะก็ต้องตัดให้สวยงามนะคะสวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคนทำอะไรกันบ้างเอยใครทำอะไรบ้างก็เอามาแชร์แชร์กันไว้เนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อ,ตอไปนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยก็มาเซ็กคุปไนนนะคะเออกุดไหนก็ยังไงก็มีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่าอะไรก็ทัาเข้ามาหลังบ้านได้เลยนะเดี๋ยวปุ้ยตอบก,กลับไปนะคะปุ้ยก็จะทำงานของปุ้ยไปเรื่อยๆนะอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวปุ้ยมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะเอ่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะปุ้ยขายอยู่ที่สามพาวนะปุ้ยขายอยู่ที่สามพาร์ชาใครอยากได้กระแทกมาเลยหลังบ้านนะแล้วก็นี่นะคะตับพาวนะใครอยากได้แทกหลังบ้านนะคะบวกค่าส่งนะคะค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ check, กดซับสไครต์ให้ปุ้ยด้วยนะจะังหวัดน,นี้สวัสดีค่ะกดไลค์ค่ะบ๊ายบาย